สวัสดีครับช่อง suanoi monggonnoi วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมบรรยากาศฝนตกยามเช้าของกรุงเทพมหานครครับที่เขตตลิ่งชัน ฝนตกมาปล่อยๆตั้งแต่ตี 5ครับ แต่กลางคืนนี้ยังไม่เห็นวี่แววเลยว่าฝนจะตกครับ แต่ตอนนี้ฝนตก อากาศ เย็นคลายร้อนได้ครับวันนี้ โอ้โหท้องฟ้ามืด ร้อนมากๆฝนตกครับวันนี้ตอนเช้า คลายร้อนได้ระดับหนึ่งแล้วครับ โอ้โห นี่มืดมาเลยบรรยากาศฝนตก ยังไม่ตกหนักครับ ตก ฟังเสียงแล้วยังไม่หนัก ข้างๆก็มีต้นอ้อยต้นกล้วย ตกแล้วอากาศเย็นวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาชมบรรยากาศฝนตกยามเช้า ที่กรุงเทพมหานครกัน ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเย็นชุ่มฉ่ำวันนี้